ส่องทริปเที่ยวอิตาลีเบลล่าราณีไม่เหงาแล้ว เรียกได้ว่าทริปนี้ถือโอกาสไปเที่ยวบินต่อเลยแหละค่ะสำหรับนางเอกสาวสุดฮอตอย่างเบลล่าราณีหลังก่อนหน้านี้บินไปร่วมงานอีเวนท์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เพราะหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วก็ได้ถือโอกาสเที่ยวอิตาลีต่อ แถมยังมีภาพวิวสวยๆออกมาให้ได้ติดตามกันเพียบ ซึ่งทริปนี้ก็พิเศษสุดๆเลยแหละค่ะ เพราะสาวเบลล่าไม่ได้ไปคนเดียวแต่พาคุณแม่ไปด้วย แล้วก็มีภาพความน่ารักน่ารักตอนนั่งชมวิวกันแบบสองคนแม่ลูกออกมาให้ติดตามกันด้วยท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า สวยฉ่ำมาก Have a great trip นะคะ สวยมากค่ะ Love you สวยมาก mom สวยมาก วิวสวยมากค่ะ นางแบบแต่งตัวจ้าบ คนสวยน่ารักจังเลยจ้า แม้บอกเลยว่าแม้จะโสดแต่ก็ไม่เหงา เพราะมีคุณแม่เที่ยวเป็นเพื่อน เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้ทริปนี้มีแต่ความสุขนะคะ ตอนนี้ก็พักผ่อนให้เต็มที่แล้วค่อยกลับมาลุยงานกันต่อ เพราะสาวเบลล่าเองก็ยังมีงานละครงานอีเวนต์ รวมถึงงานโฆษณาที่รอต่อคิวถ่ายอยู่อีกเพียบเลย ก็ถือเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวคนดังที่หลายคนชื่นชอบมาก เพราะนอกจากจะสวยเก่งแล้วยังวางตัวดีสุดๆด้วย